สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ Cyber Channel นะครับได้มีโอกาสมาเก็บบรรยากาศหน้าธนาคารกรุงไทย ซึ่งมีผู้คนเป็นจำนวนมากนะครับ มายืนยันตัวตนแอปเป๋าตังค์บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่ยังสงสัยว่าเราจะต้องยืนยันตัวตนด้วยหรือไม่ในการรับสิทธิ์คนละครึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยว่าใครต้องยืนยันตัวตนบ้างนะครับ สำหรับคนที่ต้องยืนยันตัวตนแอปเป๋าตังค์นะครับ ก็คือคนที่ยังไม่เคยใช้แอปเป๋าตังค์มาก่อน หรือลบแอปออกไปแล้ว ต้องยืนยันตัวตนใหม่นะครับ ส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เดี๋ยวรัฐบาลนะครับ เขาจะทำการโอนเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แบ่งออกเป็น สอง เดือนนะครับ เดือนละ แปดร้อยห้าสิบ บาท โอนไปทางพร้อมเพย์ที่ท่านเคยรับเงินสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เริ่มเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม หกแปด นะครับ ก็เป็นจำนวน สอง เดือนนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะได้รับเงิน สอง กลุ่มนะครับ หนึ่ง กลุ่มที่ไม่ได้เสียภาษีนะครับ รัฐเติมเงินให้ สองพัน บาทต่อเดือน และใช้จ่ายไม่เกินวันละ สองร้อย บาท เริ่มพฤศจิกายนถึงธันวาคม หกแปด นะครับ สอง กลุ่มที่เสียภาษีนะครับ รัฐเติมเงินให้ สองพันสี่ร้อย บาทต่อเดือน และใช้จ่ายไม่เกินวันละ สองร้อย บาท เริ่มพฤศจิกายนถึงธันวาคม หกแปด นะครับ สำหรับ สอง กลุ่มนี้นะครับ ต้องมีสมาร์ทโฟน และเปิดใช้งานแอปเป๋าตังค์และยืนยันตัวตนให้เสร็จสมบูรณ์เท่านั้นนะครับ ถึงจะกดรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งได้นะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีโทรศัพท์นะครับ จะต้องทำอย่างไร เป็นคำถามที่ใครหลายๆคนนะครับ ที่สงสัยกันมามากนะครับ แอดมินก็สงสัยเหมือนกันนะครับ ล่าสุดนี้นะครับ รัฐบาลนะครับมีการหารือกันนะครับ ว่าจะช่วยเหลือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างไร รัฐบาลกำลังหารือกันอยู่นะครับ แอดมินขอแนะนำเลยนะครับ ให้คนใกล้ชิดหรือว่าลูกหลานของท่านก็ได้นะครับ สมัครแอปเป๋าตังและยืนยันตัวตนเอาไว้ก่อน แล้วกดรับสิทธิ์ให้เรียบร้อยนะครับ มันจะดีกว่านะครับ เพราะว่ารัฐบาลนะครับอาจจะไม่ช่วยเหลือกลุ่มพวกนี้ก็ได้นะครับ เพราะรัฐบาลมองว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน คือกลุ่มที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซะส่วนมากนะครับ ดังนั้นรัฐบาลอาจจะไม่ดำเนินการก็ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ แอดมินขอแนะนำเลยนะครับ ให้ลูกหลานของท่านสมัครแอปเป๋าตังเอาไว้ให้ท่านและยืนยันตัวตนจะดีกว่านะครับ หากท่านไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ แต่ท่านมีแท็บเล็ตท่านก็สามารถสมัครได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแท็บเล็ตของท่านนะครับ ต้องใส่ซิมได้นะครับ พูดง่ายๆว่าแท็บเล็ตที่มันสามารถใส่ซิมโทรศัพท์มือถือได้นะครับ มันก็คือโทรศัพท์มือถือของเราดีๆนี่เองนะครับ เพียงแต่ว่าจอมันใหญ่นะครับ เขาก็เลยเรียกว่าแท็บเล็ตนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ